Tunn Gadgets สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันในเรื่องของจอโปรเจคเตอร์ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ซีเรียสมากนะครับก็สามารถฉายภาพนะครับเข้ากับกำแพงในบ้านได้ แต่ว่าโปรเจคเตอร์บางประเภทนะครับโดยเฉพาะแบบ Ultra Short Throw นะครับฉายเข้ากับกำแพงบ้านต้องมั่นใจนะครับว่ากำแพงบ้านท่านเรียบจริงๆ ซึ่งบางครั้งนะครับลูกค้าส่งภาพมาให้ดูกำแพงล้มนะครับแต่เรามองไม่เห็นพอเราฉายแสงเข้าไปจากด้านล่างนะครับมุมล่างขึ้นบนเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนเลยครับว่ามันมีการล้มของกำแพงหรือการฉาบไม่เรียบหรือ skim ไม่สวยนะครับจอโปรเจคเตอร์เลยสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้ครับจอโปรเจคเตอร์นะครับค่อนข้างจะมีความสำคัญมากๆนะเพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยสะดวกง่ายนะครับแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพของภาพได้ดียิ่งขึ้น โดยในปัจจุบันนะครับจะมีแบ่งง่ายๆ 3 ประเภทรูปแบบของจอโปรเจคเตอร์นะครับ แบบแรกนะครับก็คือ fixed frame นะครับลักษณะคล้ายๆทีวีนะครับแล้วก็จะมีแบบขอบเล็กนะครับประมาณ1เซนติเมตรแล้วก็รุ่นเก่าๆนะครับจะประมาณขอบ 10-12เซนติเมตรนะครับ แบบที่2นะครับจอม้วนลงตัวนี้เนี่ยจะมีทั้งแบบมือดึงและไฟฟ้านะครับและไฟฟ้าบางรุ่นนะครับก็จะมี tab tension ด้านข้างด้วยนะครับ แบบที่3นะครับคือจอไฟฟ้าม้วนขึ้นนะบางทีเขาก็เรียกว่า floor rising stand นะครับถ้าเป็นไฟฟ้าก็จะเป็น electric floor rising stand นะครับก็จะมีแบบมือดึงและไฟฟ้าเช่นกันนะครับ โดยเนื้อจอนะครับของลักษณะของ Home Projector แบบที่ Tunn Gadget นำเข้ามานะครับต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับลักษณะทางกายภาพของเนื้อจอเนี่ยสาย Home Projector นะครับจะมีความบางมากประมาณ 0.23 มิลถึง 0.49 มิลเท่านั้นนะครับจึงนิยมนะครับที่จะใช้เป็นลักษณะของไฟฟ้านะครับเพราะว่าเวลาที่จอมันบางมากๆนะลองนึกภาพตามนะครับกรณีเพื่อนๆใช้จอมือดึงนะครับเป็นว่าดึงลงหรือดึงขึ้นก็ตามแต่ การที่เรานะครับดึงเข้าดึงออกบ่อยๆนะครับโครงสร้างของเนื้อจอที่มีความบางอยู่แล้วเนี่ยมันจะเสียรูปได้ส่วนใหญ่นะครับก็เลยเน้นเป็นแบบไฟฟ้านะแล้วถ้าบางมากก็จะมีเอ็นขึงตึงข้างหรือที่เขาเรียกว่า tab tension นะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับประเภทของจอโปรเจคเตอร์ สำหรับสาย Home Pro แท้ๆสัดส่วนที่ผู้เล่นนิยมกันนะครับก็จะเป็น 2.35 ต่อ 1 และ 16 ต่อ 9 ในปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีโปรเจคเตอร์ที่ใช้เลเซอร์ 3 สีหรือ Triple Laser เนี่ยมากยิ่งขึ้นเข้ามาในตลาด ข้อดีเรื่องของขอบเขตสีที่กว้างมากนะครับ บางรุ่นนะครับไปถึง 110% ของมาตรฐาน BT 2020 แต่เลเซอร์นะครับแม้กระทั่ง Single Laser นะครับมันจะมีปัญหาในเรื่องของ Speckle Noise ซึ่งเป็น Noise ที่เกิดจากลำแสงเลเซอร์นั่นเองนะครับ ทีนี้พอเจอแบบ Triple นะครับหรือว่าคูณ 3 เข้าไปเราเลยเห็น Speckle มากขึ้น เริ่มตั้งแต่ตัวที่เราทำรีวิวก็คือ Vida C1 นะครับ ตัวนี้เป็น gen ที่ออกมาตั้งแต่ปี 2023 แล้ว ปัญหาในเรื่องของ Speckle Noise จะเกิดนะครับถ้ามันจับคู่กับจอประเภท ALR นะครับไม่ว่าจะเป็น Black Crystal หรือ Silver Crystal ทีนี้เราก็จะมีจอบางประเภทนะครับที่สามารถซับ noise ได้ก็คือทำให้ noise เนี่ยมองเห็นได้ยากขึ้นนะวันนี้ Tunn Gadget นะครับก็เลยนำจอถึง 4 ประเภทมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็จะมีการจับคู่ระหว่าง VIDAA C1 กับจอประเภท ALR BlackCrystal Gain 0.8 และ ALR BlackCrystal Gain 1.5 ตัวที่ 3 นะครับก็คือผ้า GF1 นะครับของ XY Screen นะครับตัวนี้แหละที่จะทำให้สามารถซับ noise ได้ และแบบที่ 4 นะครับคือจอ Fresnel Gen ที่ 6 นะครับสำหรับ Normal Throw ก่อน test กับจอทั้ง 4 ประเภทนะครับทางเราได้มีการวัดค่าแสงด้วยแอปชื่อ Light Meter ในมือถือ โดยการปิดไฟมืดและ test ด้วยสีที่สะท้อนมาจาก VIDAA C1 ตัวเลขอาจจะพอเข้าใจได้ ALR BlackCrystal Gain 0.8 ตัวนี้มันจะลดแสงลงไป 20% สะท้อนกลับมาได้ 145 ลักซ์ ตัวต่อมาคือ ALR HG หรือว่า High Gain นะครับ gain อยู่ที่ 1.5 สะท้อนกลับมา 298 ส่วน GF1 เนี่ยค่า gain อยู่ที่ 1 ก็สะท้อนกลับมา 231 และตัวที่น่าตกใจก็คือตัว Fresnel Gen 6 สะท้อนกลับมา 471 สเปคตัวนี้ค่า gain อยู่ที่ 2.0 การถ่ายทำในครั้งนี้จะวางระยะห่างจากเครื่องถึงจอในระยะที่เท่ากันนะครับ คือประมาณ 255 เซนติเมตร ได้ภาพประมาณ 100 นิ้ว จากการ zoom in นะครับ ALR BlackCrystal เนี่ยบอกได้เลยครับว่าเห็น Speckle Noise ค่อนข้างจะชัดนะครับ ถ้ามองด้วยตาเปล่า และเมื่อเทียบกับ Fresnel นะครับ Fresnel เนี่ยปัญหาคือถ้าในกรณีเล่นกับโปรเจคเตอร์ค่าความสว่างมากนะครับ ดูในห้องที่คุมแสงได้ บอกได้เลยครับว่าแสบตา ส่วนผ้า GF1 ของ XY Screen นะครับ บอกได้เลยครับ ตัวนี้คือตัวที่ดีที่สุดในการลด Speckle Noise ทั้ง 4 จอนะครับ test ด้วย VIDAA C1 นะครับ ตัวนี้ค่าความสว่างอยู่ที่ 1,350 CVIA Lumen นะครับ Convert เป็น ANSI ก็ประมาณ 2,300 ANSI Lumen นะครับ ตัวนี้เป็น Resolution 4K UHD ด้วยความที่ Tunn Gadgets นะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายจอโปรเจคเตอร์ไม่ว่าจะเป็น XY Screen หรือว่า WuPro นะครับ เวลาที่มันมี Triple Laser เข้ามาในท้องตลาดนะครับ เรามา test กับจอเราเนี่ย เราจะมีความ concern ตลอดเวลานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ noise นะครับ แม้ C1 จะเยอะ C2 จะน้อยลงนะครับ แต่มันก็ยังเห็นไง ก็จะมีลูกค้าอยู่กลุ่มที่เขามาดูที่สตูดิโอของ Tunn Gadgets เนี่ยเขาก็ยังเลือกจับคู่ระหว่าง Triple Laser กับจอ ALR Gain 0.8 อยู่ดี เพราะเขาบอกว่าภาพที่ได้นะครับ มันยิ่งดูมีมิตินะครับ noise เนี่ยเห็นแค่บางฉาก บางฉากเนี่ยก็มองแทบไม่เห็นเลยครับ พอดูไปดูมาเนี่ยความรำคาญตาของเรื่อง noise เนี่ยมันก็ลดน้อยลงไป อันนี้ก็เป็นมุมมองของลูกค้านะครับ ก็มาบอกเล่าให้ฟังครับ พอเจอฉากมืดประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ความดำของ Triple Laser ที่ขอบเขตสีกว้างอยู่แล้ว มาเจอ ALR BlackCrystal ที่เพิ่มในเรื่องของ Contrast ผมว่ามันมีความใกล้เคียงกับทีวี OLED เหมือนกันนะครับ ถ้าดูในห้องที่คุมแสงได้ หรือเพื่อนๆมีความเห็นว่ายังไง คอมเมนต์มาได้นะครับ จอ GF1 ของ XY Screen นะครับ ตัวนี้เป็นจอที่ลดปัญหาในเรื่องของ Speckle Noise ได้ ข้อดีก็คือการลดปัญหา Speckle Noise แต่ถ้าเอาไปเทียบกับ ALR Gain 0.8 เนี่ย มันจะด้อยกว่านะครับในเรื่องของความดำลึกมีมิติในห้องที่พอมีแสงสว่างบ้าง ในจอทั้ง 4 จอที่เอามาให้ดูวันนี้นะครับ GF1 คือจอที่ราคาถูกที่สุดนะครับ ลดปัญหาในเรื่องของ Speckle Noise ได้นะครับ แม้ในห้องที่มีแสงสว่างอาจจะไม่ค่อยเคลียร์ชัด แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ครับ จากภาพนะครับก็จะเห็นนะครับว่า ALR Black Gain 0.8 เนี่ยอยู่ใกล้กับไฟดาวไลท์เยอะกว่านะครับ เพราะฉะนั้นรับแสงไปเต็มๆกว่าแน่นอน พอดูในห้องสว่างนะครับ จะเห็นเลยนะครับว่า detail เนี่ยของ ALR Gain 0.8 เนี่ยเยอะกว่า แต่ก็มี Speckle Noise โชว์ขึ้นมา คำถามนี้ตอบยากมากครับผม ขึ้นอยู่กับความชอบในการเสพภาพของแต่ละบุคคลด้วยนะครับ แต่ง่ายที่สุดครับ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสนะครับ สามารถแวะมาชมได้ที่ Tunn Gadgets Studio นะครับ เราอยู่ห่างจากเมกะบางนาเพียง1ด่านเท่านั้น มาตัดสินด้วยตาของตัวเองครับ เรายินดีนะฮะที่จะฉายเครื่องเล่นโปรเจคเตอร์กับ 4 จอนี้ให้ดู แต่ถ้าถามส่วนตัวผมเอง ถ้าจะต้องเลือกซื้อจอโปรเจคเตอร์ ถ้าในกรณีที่ผมมี Triple Laser อยู่แล้วนะครับ อาจจะเป็น Vida C1 ผมจะเลือกจับคู่กับจอ GF1 เนื่องจากราคาที่มันย่อมเยาและการลดในเรื่องของ Speckle Noise ได้นะครับ แต่เงื่อนไขก็คือห้องจะต้องเป็นห้องที่คุมแสงได้ แต่ถ้าผมนะครับมี Vida C2 ขึ้นมานะครับ หรือว่า Triple Laser ตั้งแต่ปี 2024 ลงมาเนี่ย ผมจะเลือกความสวยงามที่สุดของภาพ ผมก็เลยจะจับคู่กับจอ ALR BlackCrystal Gain 0.8 เพื่อให้ภาพดำสนิทและมีมิติที่สุดนะครับ อันนี้คือการจับคู่ของผมเอง แต่ถ้าวันนี้นะครับ choice คือเราต้องการโปรเจคเตอร์ไปใช้แทนทีวี เราเอาโปรเจคเตอร์ไปดูในห้องที่คุมแสงไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องรับแขกห้องทานข้าว จอ Fresnel นะครับ gen ล่าสุดจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดจริงๆครับ แต่บอกได้เลยครับ ข้อเสียของมันคือมันไม่สามารถและมันไม่ควรจะเล่นในห้องที่คุมแสงได้ครับ ตีความให้ฟังง่ายๆ คือไม่เหมาะกับห้องมืดครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้กับ Tunn Gadget ด้วยนะครับ ส่วนคลิปนะครับที่เปรียบเทียบระหว่าง Single Laser กับ Triple Laser เนี่ยเรามีให้ดูในช่องอยู่แล้วนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมจนจบ Tunn Gadgets จำหน่ายจอโปรเจคเตอร์เกรดโฮมเทียเตอร์สนใจแวะชมภาพได้ที่ Tunn Gadgets Studio ถนนเทพารักษ์ใกล้เมกะบางนา